สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมารีวิว TWZ A9 นะคะ มือถือรุ่นใหม่จากทาง TWZ หลังจากที่ได้ปล่อยตัวมือถือรุ่น TWZ A8 ออกมานะคะ รุ่นนี้ดียังไง รุ่นนี้นะคะ เครื่องแรงและเร็วมากเพราะว่าเป็น Dual Core 1 ความเร็ว 1 GHz นะคะ กล้องดิจิตอล กล้องหลังความละเอียด 8 เมกะพิกเซลนะคะ มีฟังก์ชันพาโนรามาไว้ให้เพื่อนๆได้ถ่ายภาพวิวภาพมุมกว้างกันด้วยสนุกๆนะคะ เครื่องนี้ด้านหลังเป็นสีขาวนะคะ รองรับ 2 ซิม เดี๋ยวจะแกะฝาหลังให้ดูเลยนะคะ เครื่องหลังก็แกะไม่ยากนะคะ เปิดฝาออกมา ก็จะเจอที่ใส่แบตเตอรี่ ซิม 2 ซิม แล้วก็ช่องใส่ T-Flash card นะคะ เดี๋ยวจะลองใส่ซิมให้ดูเลย ช่องแรกจะเป็นซิม 3G นะคะ ช่องที่ 2 ก็จะเป็น GSM นะคะ อันนี้เราใส่ลงไป แบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่เป็นความจุ 1,600 นะคะ ใส่ลงไป ปิดฝาลองเปิดเครื่องดูนะคะ เครื่องนี้นะคะรองรับ 2 ซิมการ์ดนะคะ สามารถบันทึกวิดีโอได้ความละเอียด 960 คูณ 540 พิกเซลเลยนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันที่ให้มาในเครื่องอีกมากมายเลยนะคะ แล้วก็รองรับ MP3 สามารถฟังวิทยุชุมชนได้ จะเป็นวิทยุที่มี 2 เลขทศนิยมนะคะ ก็เอาไปฟังได้เลย แถวบ้านท่าน เปิดเครื่องมาแล้ว ลองดูนะคะ มาพบกับหน้าจอนะคะ อันนี้จะให้ทดสอบความลื่นของหน้าจอก็ทัชดีมากเลยนะคะ ก็ลื่นไหล ตัวเครื่องนะคะ เรามาดูด้านบนของตัวเครื่องก็จะเป็นลำโพงนะคะ แล้วก็มีกล้องหน้าความละเอียด 300,000 พิกเซลนะคะ ด้านล่างก็จะมีปุ่ม 3 ปุ่มก็คือ ปุ่มตั้งค่า ปุ่มโฮม แล้วก็ปุ่มย้อนกลับ ด้านซ้ายนะคะ ด้านซ้ายของเครื่องก็จะเป็นปุ่มปรับระดับเสียงสนทนานะคะ ขึ้นลง แล้วก็มีพอร์ต ไมโคร USB ดูด้านขวาดีกว่า ด้านขวาก็จะเรียบๆนะคะ ไม่มีอะไร ด้านบนก็จะเป็นช่องต่อเชื่อมหูฟังนะคะ ขนาด 3.5 มิลลิเมตร แล้วก็ปุ่มเปิดปิดเครื่องนั่นเอง ด้านล่างก็ไม่มีอะไรเรียบๆนะคะ เรา ลองมาดู ฟังก์ชันข้างในกันละกัน ฟังเพลงก่อนละกันนะคะ MP3 อันนี้เป็นวิดีโอก่อนละกัน <laughs> ไม่หนุกเลย เปลี่ยนดีกว่า เป็นฟังเพลงเกาหลีนะคะ เปิดเสียง ภาพก็สวยงามมาก